ไงต้นห้าเทีย
อ่าแล้วเนี่ยเรื่อยๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทีมงานเหมือนกันนี้ก็เคยเป็น
โด
staff
โด
ได้
ทีมงานอีสานเขียว เอฟ ซี อีสานเขียวต้องตามมา
ได้
โอ้ย
ครับเชิญนั่งก่อนครับ
อเมริกาโน่เย็น
อเมริกาโน่เย็น
ตอนตอนฮะตอน
อ่าร้อนๆเลยนะครับ
อืม
ร้อนร้อน เราก็เลยต้องมาหาอะไรเย็นๆกัน
นี่ชื่อร้านเหรอวะที่เราเนี่ย
ไม่ My Way พี่
ตกลง
ฮะ
My Way
อ๋อชื่อ My Way เนาะ
อันนี้คอนเซปต์ก็เป็นคอนเซปต์ครับ
ไม่ชื่อร้านอ่ะ
My Way พี่
ไหนวะ
ข้างบนตรงโลโก้เลยพี่ การเดินทางภายใน
การเดินทางภายใน ในไหนอ่ะ
ไหนว่า My Way ตัวไหนวะ กดไงวะเนี่ย
ภายในความเนี่ยครับ M I N D
งั้นเดี๋ยวเรา
M อะไรนะ M I N D
งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องถ่ายเอตรงป้ายนี้กันต้น ไม่เคยมา
ได้ครับ A A Y เหรอ E G หรือ A Y วะ A Y My Way เหรอ My Way Coffee ใช่ป่ะ
ใช่
เหมือนมีเพจอยู่พี่คิดเพจอยู่
มีเพจ
แพลแพลอะไรลูก
ของตัวอะไรบ้างวะเนี่ย
สนใจไหมคุณพี่แพร
พวกบูฮาวายมี อะไรอย่างเงี้ยครับ
จะอ่านไป
เอาเอาอะไรเธอก็บอก
ไม่เอาโกโก้เอาโกโก้
วันนี้เปิดได้กี่วันแล้วน้องน้องแคน
ได้ครับ วันนี้เป็นวันที่สองครับ
วันที่สองเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะอะไร อะไรถึง อยากมาทำร้านกาแฟ
ก็เป็นความฝันตั้งนานแล้วครับปกติตัวเองก็กินกาแฟอยู่แล้วครับแล้วก็ ช่วงนี้โควิดเรื่องของงานคอนเสิร์ตเรื่องของ งานประจำต่างๆก็หยุด drop ไว้ครับแล้วก็เราก็กินอยู่แล้วเพื่อนก็ขอซื้อก็เลยทำไมไม่เปิดขายเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเปิดขายแล้วก็มีทำเลหน้าร้านตัวเองอยู่แล้วครับก็เลย
อ่า
ทำมีไม้มีอะไรอยู่แล้วก็ทำแบบสไตล์เราเนี่ยนะครับ
เสียง นี่ ถ้าใครอยากกินกาแฟฝีมือน้องเมืองแคนนะคะ ชงเองตามมาเลย อยู่ไม่ไกลเนาะตรงนี้เขาเรียกอะไรบ้านหนองบัวเนาะ
บ้านหนองบัวครับถนนมณีวันออกจากขอนแก่นประมาณสิบห้านาทีครับ
บ้านหนองบัว สิบห้านาทีแล้วก็ถึงจุดยูเทิร์นเนาะ
ครับ
ยูเทิร์นมาจะเจอเลยเอ่อหน้าร้านมั่นยืนถูกไหม
ครับเช็คพิกัดมาที่ปักหมุดมาที่ร้านมั่นยืนก็ได้ครับ
อืม ครับ
ร้านมั่นยืนก็เป็นร้านที่ทำกับคุณแม่ครับ
อ๋อ เป็นอ่าขายอาหารเหรอคะ
อาหารพื้นบ้านครับตามฤดูกาลครับ
อ๋อโอเคตอนนี้เปิดอยู่
เปิดครับเปิด
เปิดเปิด
ทุกวันครับ
โอเค
เน้นขายช่วงเที่ยงครับ
อ๋อ ดีนะที่อีสานเขียวช่วงนั้นโควิดมันไม่หนักเนาะ
ครับ <laughs> ปีนี้ก็ยังไม่รู้จะเป็นยังไง
ปีนี้ปีปีนี้ลุ้นไหมแต่ว่าคนเริ่มฉีดวัคซีนกันเยอะแล้วก็น่าจะโอเคอยู่นะพี่ว่า
ก็ต้องรอปรับตัวดูตามสถานการณ์ครับ
ใช่ใช่
ว่ายังไง อเมริกาโน่เป็น
อเมริกาโน่
หวานน้อยหรือ
หวานน้อยครับ
ได้ครับ
ครับ
โกโก้หวานปกติไหมครับ
โกโก้หวานยังไงพี่แทน
หวานน้อยหวานมากหวานน้อย
หวานน้อย ความหวานเยอะแล้ว
ครับ <laughs>
อ๋อถ้าตรงนี้มีอาหารขายเดี๋ยวแวะก็เข้าไปกินเพราะพี่ยังไม่ได้กินข้าวเช้า เปิดขายแล้วใช่ไหม
ครับเปิดขายช่วงเที่ยงเป็น signature ก็จะเป็นต้มปลาลาบปลาอย่างเงี้ยครับหน้าผักหวานมีผักหวานหน้าไข่มดแดงหน้าหน่อไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ นะวันนี้มี
วันนี้ก็จะเป็นประเภทปลาครับต้มปลาลาบปลา
ป่า โอเค
ไตปลาส้มตำหมูแดดเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะ โอเคจัดค่ะ
มีของลาวก็มีครับจริงๆของตัว เราก็จะ
แต่แต่ตัวที่ชงให้พี่นี่เป็นกาแฟดอยสะเก็ด
ใช่ครับ
กาแฟจากดอยสะเก็ด
เป็น blend ครับ
หอมดีอะค่ะ
อาราบิก้า blend โกโก้
หวานน้อย ชื่นใจ ยังไงคะ เอ อร่อย
โอเคไหมครับ
จ้า
สดชื่นครับ
อ่า signature ที่นี่คืออะไรนะน้องเดีย
จริงๆมีเป็นตัวใหม่ครับเป็นแบรนด์เป็นอ่าเป็นสูตรของน้องๆที่รู้จักกันนี่แหละครับ
ครับ
ก็จะเป็นกาแฟสมุนไพรใช้สมุนไพรเหมือน เหมือนการทำต้มยำครับเอามา mix กับกาแฟดำ
อ๋อ
เป็นกาแฟเย็นครับกินเย็นแล้วก็จะสดชื่นให้อารมณ์สดชื่นก็จะมีเปรี้ยวหน่อยมีกลิ่น
เป็น
สมุนไพรมีกลิ่นตะไคร้มะกรูดหน่อยอะไรประมาณนี้
แต่วันนี้ไม่มี
วันนี้ไม่มีครับไม่ได้เอาของมา
เดี๋ยววันไหนมีพี่จะมาลองใหม่
ได้ครับได้ครับ
กาแฟต้มยำ
กาแฟต้มยำไม่มีครับไม่เผ็ด <laughs> ก็จะ
อ๋อแต่ไม่มีพริกนะ เออชื่อน่าลองชื่อน่าลอง
fresh fresh หน่อยครับให้อารมณ์สดชื่น
อ๋อโอเคโอเค ได้ ค่ะต่อไปยังไงนะโปรมีโปรเจกต์ยังไงนะ
อ๋อ ด้านข้างตรงนี้ครับก็จะขยายพื้นที่ออกมาอีกครับแต่ก็เป็นร้าน shop ของเพื่อนพี่น้องที่มีสินค้ามีของเงี้ยครับก็มาฝากขายได้ครับ
อ๋อ
มาขายด้วยจะ
ก็เป็นแนวเป็นสินค้าแนวแนวศิลปะแนวแนว art เนาะ
เราก็ ใช่ครับเป็นงานมืองาน craft อะไรแบบนี้ครับมา
อ๋ออีกนานไหมเดีย
ก็เร็วๆนี้ครับก็รอถมดินแต่ตอนนี้ดินมันยังไม่ได้ครับหน้าฝน
อืมใช่ใช่
ดินยังไม่มีครับก็จะเป็นการช่วยเหลือ support เพื่อนๆแล้วก็สร้างเครือข่ายอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ให้คนแถวบ้านเราที่เขาไม่ค่อยได้เจอสินค้าแบบแนวแนว art art หรือว่างานพวกนี้ก็จะส่วนมากก็จะอยู่ตาม shop หรือว่าเทศกาลดนตรีเท่านั้นแต่นี้เราอยาก่ให้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้
ใช ใช่ใช่
ได้เจอได้สัมผัสด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่คนหนึ่งก็เป็นเป็นคนชอบสินค้าแบบนี้
ครับเป็นลูกปัดเป็นงานผ้าเป็นแฟชั่นอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ ถูก ถูกถูก
งานครับ
ดีมากเลยรอมารอมาหนุนค่ะตรงนี้เนี่ยเอ่อจะปลูกข้าวใช่ไหมน้องเดีย
ตรงนี้ ใช่ครับปลูกทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเจ้าข้าวสวยด้วยครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็บริโภคที่บ้านแล้วอีกส่วนหนึ่งก็เอามาให้ลูกค้าที่ร้านกินด้วยครับ
ค่ะ อ๋อแต่เห็นว่าเป็นการปลูกแบบอินทรีย์
อินทรีย์ครับปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใส่
ไม่ อืม
ครับ
คาดว่าจะเดือนไหนถึงจะเสร็จ
ก็คงไปปลายปีครับได้เกี่ยวข้าวกันครับ
อ๋อปลายปีเนาะ
ใช่
ได้ได้พี่จะได้ตามมาเก็บภาพอีกทีหนึ่งตอนที่ข้าวข้าวข้าวสวย
ได้
อ๋อแสดงว่าตรงข้างร้านเนี่ยที่นานี้ของเราเอง
ใช่ครับ
โอเค
พื้นที่เวิร์กนี้ก็เป็นทั้งหมดเลยครับ
ค่ะนอกจากว่ามาอุดหนุนกาแฟข้างในนั้นเป็นร้านอะไรคะน้องเดียแนะนำหน่อย
เป็นร้านอาหารของคุณแม่ครับทำกับทำให้คุณแม่ก็เป็นร้านอาหารพื้นบ้านทานตามฤดูกาลครับอาหารอีสานพื้นถิ่น
ค่ะ
ต้มปลาลาบปลาส้มตำอะไรพวกนี้ครับตามฤดูกาลหน้าเห็ดมีเห็ดหน้าหน่อไม้มีหน่อไม้ก็รับซื้อจากชาวบ้านครับหรือว่าผักต่างๆก็เลยเราก็กำหนดว่าเอามาขายได้แต่ขอเป็นผักที่ไม่ใช้สารเคมี
อ๋อค่ะค่ะ
คนกินก็จะได้ปลอดภัยด้วยครับ
ร้านมั่นยืนเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ร้านมั่นยืนเปิดห้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับ
ห้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะโอเค
ดูที่เพจก็ได้ครับ
ค่ะ
มีเพจของร้านมั่นยืนสอบถามสั่งจองได้ครับ
ค่ะ
ได้ครับ
ได้เดี๋ยวแปะเพจไว้ในคลิป
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ต้มปลา
ลาบปลา
ต้มปลา
อืม
ไข่เจียวทอดลาบปลาตำ
ต้มปลาไหมครับ
ต้มไม่เอา เอ่อแล้วก็ตำ
ข้าวต้มตำ
ส้มตำปูปลาร้าแล้วก็
หมูทอดครับ
หมูทอดข้าวสวยสองค่ะ
หมูทอด
น่าทานไหมคะ แต่แม่กุ้งไม่ได้ใส่กาแฟตากล้องนะคะ แม่กุ้งใช้ของตากล้องเข้ามาแล้ว อันนี้ลาบปลา
จะเป็นใบขี้ จะเป็นใบขี้มันจะไม่เหมือนกัน
สวัสดีค่ะ อาแพรโชว์ต้มปลาใส่ผักขะแยงสินี่ซื้อห่อกลับบ้านด้วย
เห็นเสื้อ
ลูกเดียวใช่ไหมคะ
เห็นไหม
อ๋อปลากุ้ง ปลากุ้งครับ ปลากุ้งมาอุดหนุนเมเมนูเด็ดของที่นี่อะไรนะแม่
อย่างเงี้ยกาแฟพ่อ ก็ต้มปลาเป็นหลัก
ต้มปลาใส่ผักขะแยงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต้มปลาใส่ปลาต้มเป็นลาบ แล้วก็ไส้ปลา
ค่ะ
นี่คือเป็นหลักเลย
ค่ะ จ้ะ
ถ้ามีไก่บ้านก็แกงไก่บ้านอ่อมไก่บ้านหน้าปูนาที่หน้ามัน
อ๋อไก่ไก่บ้านเนี่ยยอดมะขามอ่อนมีไหมคะแม่
มีค่ะมี
โอ้สุดยอดแม่แม่เป็นแม่ครัวหลักเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฝีมือสุดยอดค่ะแม่กุ้งลองชิมแล้ว
เอออ้าวตกใจ
ต้องมาชิมต้องมาชิมที่ร้านมั่นยืนค่ะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ